ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวถูกด้วยนะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด S eSport นะคะ ปี สิบห้าจุดสิบหก เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหกพัน โลเท่านั้นเอง ราคาค่าตัวนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้ตัว หนึ่งจุดแปด S Sport ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานไปเลยนะคะ ใครอยากได้คันนี้ห้ามพลาดเลยลูกค้าขา ราคาถูกผ่อนสบาย รับชมให้จบคลิปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้แนะนำเลยนะลูกค้านานๆจะเข้ามาที่นะคะสำหรับสเปคนี้เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด S eSport ปี สิบห้าจุดสิบหก นะคะ เป็นรถมือเดียวนะลูกค้าเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหกพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัวเบาๆนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่อยากได้รถสวยๆราคาไม่แรงผ่อนสบายๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนัดศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะลูกค้า เพราะว่าคันนี้รถสวยจริงนะคะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ได้ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ลูกค้าใครจองก่อนได้ก่อนห้ามพลาดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ สี่กไก่รจุฬาสามเก้าสามห้า กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพสวยเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ใครสนใจติดต่อมาหานัดได้นะคะ รีบจองเลยนะลูกค้า เพราะว่าสเปคนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ นานๆตัว หนึ่งจุดแปด S eSport เนี่ยจะเข้ามานะ มีเข้ามาแค่ไม่กี่คันนะคะ แถมคันนี้ราคาถูกมากนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจรีบโทรมาหานัดได้นะคะสำหรับตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางดันลอปปี สอง พันยี่สิบสาม เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ตัว S Sport นะคะ ขอบยางเนี่ยจะได้เป็นขอบยาง สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ โป่งซุ้มล้อนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ หรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้นะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้ายังสวยขนาดนี้ ถ้าปรับสภาพเสร็จเนี่ยรับรองว่าสวยยิ่งกว่านี้แน่นอนนะคะ มือจับประตูสี่ด้านสีเดียวกับตัวรถผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลย กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเลย ลูกค้าได้เป็นฟิล์มยี่ห้อลามิน่านะคะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะ มือติดอามือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าไมล์น้อยด้วยนะ อ่ะ ดูเลขไมล์เลขไมล์นะคะ อยู่เพียงแสนหกพันโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ แอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามีระบบกันลื่นไถลนะคะ มาให้เรียบร้อยเลย พวงมาลัยเป็นแบบมังอ่า multifunction เกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ภายในนะจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะเลยนะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตู สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ปีใหม่นี้ใครอยากได้รถไปใช้งานติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ อยากแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถสวยมากนะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างนั่งสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะบอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะคะ ใครสนใจนะย้ำเบอร์โทรติดต่อเลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้าดูด้านหลังนะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S eSport นะคะ ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะ ปี สอง พันสิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก รถมือเดียวนะคะ สภาพสวยนะ ไมล์เพียงแสนหกพันโลเท่านั้นเอง ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดนะ มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังแท้จากโรงงานนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีให้เห็นเด่นชัดป้ายทะเบียนนี้เลยนะ ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วแอดไลน์นัดมาได้เลยนะ ลูกค้าแจ้งหมายเลขทะเบียนก็ได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆ มีถาดท้ายแถมมาให้พร้อมเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทโคอิโตะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงาน เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน ฝากระโปรงเดิมแท้เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หัวน็อตอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขเช่นกันนะคะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจน เม็ดอาร์ตบอดี้ด้านท้ายมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งเดิมแท้จากโรงงานเช่นกัน โลโก้มีอยู่ชัดเจนเลยนะคะ ส่วนคานด้านหลัง ตัวคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตด้านบนไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะมาเปิดดูกัน นี่ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ สีขาวไข่ไก่เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ การันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ ถ้าลูกค้าตรวจสอบเจอนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กับตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด S eSport นะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าไมล์แสนหกพันโล รถมือเดียวนะ สภาพสวย ยังไงก็คุ้มนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะ เพราะว่าสเปคเนี้ยมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ลูกค้าโทรหานัดได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ไม่มีการกลับไมค์กอไมค์นะคะ ประวัติศูนย์ออนไลน์ทั่วประเทศแน่นอนนะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ภายในสวยๆนะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับคู่มือของรถนะคะ ก็มีอยู่ครบเลยนะลูกค้าสภาพสวยนะ แนะนำเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมานะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แนะนำเลยลูกค้าขา ห้ามพลาดนะคันนี้ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ คันนี้เหลือปรับสภาพนะ สวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ เบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะ หัวน็อตแก้มนะคะ ด้านข้างไม่มีขยับหรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ พวกสติกเกอร์คำเตือนนะคะ ติดอยู่ครบเลย คานหน้าหม้อน้ำตรงๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ หรือว่าคานหน้าด้านในนะคะ ลูกค้า part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ โครงสร้างเดิมๆ การันตีให้เลยนะ สวยเลยคันนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขเช่นกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ พวกรูน็อตนะคะ กลมๆนะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าขา แนะนำเลยนะ ใครอยากได้รถไปใช้งานปีใหม่นี้นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด S e-Sport นะคะ ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ คันนี้ใครสนใจอยากได้รถสวยๆ ราคาเป็นอ่าราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้ไปใช้งานนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ คันนี้ค่าตัวอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ใครสนใจโทรหานัดเลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ